กลัวว่าความคิดถึง ที่มันส่งไปไม่ถึงเธอ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ TAE Society อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อัปเดตอีเวนต์ใหม่ประจำวันอังคารที่ 31 นะฮะ สิ้นเดือนพอดีนะครับผม หมดกับอีเวนต์นาเดียไปคนละกี่หมื่นเพชรได้ นับกันถ้วนหรือเปล่า วันนี้อัปเดตอีเวนต์ใหม่เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผม อีเวนต์จี้เครื่องรางในวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับความสามารถที่แบบว่าเพิ่มค่าผ่านทางสูงสุด 200% เลยนะฮะ และ 65% เนี่ยครับเขาบอกว่าอะไรนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉัน ที่มีเอฟเฟกต์ล็อกนะครับผมเพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณโอกาส 65% ยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้าม ยกเว้นค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้ามหมายถึงว่า จี้ตัวไหนก็ได้นะครับที่สามารถแสดงผลที่แบบว่ายกเว้นค่าผ่านทางก็จะสลายได้ทันทีเลยนะฮะเป็นจี้ที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับ จี้นี้มีชื่อว่าหมีราชาโจรสลัดนะครับผมวิธีการตามหานะครับก็จะต้องสะสมในส่วนของดาบของหมีราชานะครับผมโจรสลัดให้ได้ถึง3อัน แล้วก็หมวกของหมีราชาให้ได้ถึง3อันนั่นเองนะฮะถึงจะไปแลกเป็นหมีราชาโจรสลัดได้ ถ้าเกิดว่าได้ดาบมาเนี่ยครับเราก็สามารถเอาไปแลกเป็นออฟของ หมีโจรสลัดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสะสมหมวกเนี่ยครับเอาไปแลกเป็นจี้เครื่องรางต่างๆได้หนึ่งในนั้นก็จะมีหมวกสงกรานต์แล้วก็เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำด้วยนะครับผม โอเคในวันนี้เราจะมีอยู่ที่ 1,795 เพชรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเปิดกล่องดองแล้วได้แค่หมวกอย่างเดียวนะครับในส่วนของที่เหลือเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะได้ดาบมาหรือเปล่า ไปส่องอีเวนต์นี้ในเพจนะครับมีหลายคนบอกว่าดาบจะได้ค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่ามันยากจริงหรือเปล่านะฮะไปรับชมกันเลย50เพชร100 150 200 250 300 350 400 450 450แล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ 500 550 600 650 700 750 850 950 1,000 เพชรแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แม้แต่ดาบสักอันหนึ่งนะครับ
넷마블.
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ ค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อย่าออกไปไหนนอกบ้านถ้าเกิดว่าหากไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าโรคนี้มันติดกันได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก่อนจากกันไปนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ แต่ว่ายังไม่จากนะครับผม เดี๋ยวเราจะสุ่มกันก่อนนะครับ เหลือประมาณ 750 เพชรนะครับ เราจะได้หรือเปล่าไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ สรุปอีเวนต์นี้นะครับ เราใช้เพชรไปประมาณ 1,600 ถึง 1,700 เพชรนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ เราก็จะขาดแค่ ดาบหมีของโจรสลัดนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่หาค่อนข้างยากจริงๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีเพชรก็ลองสุ่มกันดูนะครับ หวังว่าจะได้ของดีๆ กันสักบ้างนะฮะ เพราะว่าเกมนี้เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรดีๆออกให้เราเลยนะครับ เป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผม ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจ แอดมินเต้ Society กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ถ้าเกิดว่าปิดอีเวนต์ก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับ ว่าความสามารถของจี้หมีชนิดนี้นะครับ โหดสมชื่อหรือเปล่านะครับ กับหมีราชาโจรจอมสลัดนะครับผม วันนี้แอดมินเต้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
ว่าความคิดถึงที่มันส่งไปไม่ถึงเธอ แล้วมันทำให้เธอนั้นลืมว่าใครยังรอตรงนี้